สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดชเหมือนเดิมครับนี่ครับพ่อ
ครับ
ไปพ่อลงไปเลือกเสื้อผ้า
อ้าว
ไป
มาแบบตัวเดียวตัวเดียวเลยเนาะ
พาพ่อไปซื้อเสื้อผ้าก่อนครับ เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ ไป
เสียไปเลือก
โอ้ยตัวละร้อยนี่ตัวละร้อยว่ะ โอ้เอาตัวละร้อยเลยมั้งพ่อเอาพ่อเลือกเอาเลย
เนี่ย
เอาแบบไหน
พ่อใส่เสื้ออย่างเงี้ยแหละสบาย
ไหนนี่
ครับ
ผ้ามันไม่ร้อนด้วยนะ ใส่สบายลื่นๆเลือกเอาเลยค่ะ
อันนี้สวยเออเนาะ
อืม
ใหญ่ไหม
พอดีมั้ง เบอร์อะไร
แขนยาวก็ร้อยแล้วครับ สั้นก็ร้อยยาวก็ร้อย แขนยาวก็มี
แล้วฝั่งนู้นน่ะ
นี่ก็ยาว
นี่ก็ร้อยเหมือนกัน
ไม่ไม่พอเลยสองยี่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ร้อยเหรอ
ร้อยครับพอนี้ร้อยหมด
เอาพ่อลองใส่ดูสิ
นี่
ใส่เลยเดี๋ยวลองใส่
ลองได้ค่ะ ลองได้ค่ะ ลองเลยค่ะ
ใส่บางๆแล้วมันเย็น
ได้เลยร้อน เอาเลยต้องลองหรอกเอานี่แหละ
เอาเลย เอากางเกงกางเกงให้พ่อก่อน
เอาแบบไหนแบบถูกแบบแพงขาสั้นขายาว
เอาขาสั้นดีกว่า
ขาสั้นก็ได้ใส่สบายหน่อย จะได้ใส่นอนด้วย
ไอ้ไม่มีกระเป๋าเลย120ถ้ามีกระเป๋าเลย150
อ๋อ
แล้วถ้าจะแบบนี้250ถ้าแบบ
โอ้นี่อย่างนี้ใส่ดีกว่านี่
อันนี้399
ไม่ต้องเอากระเป๋าข้างล็อกนี่กระเป๋าเงี้ยดีกว่า
นี่ตัวละร้อย
ครับ
ครับแล้วก็
เออ
เป็นอันนี้ทั้งนี้
เออเนี่ยอย่างเงี้ยใส่
ใส่เอวอะไรพ่อ
อืม
28 29นะฮะ28 29 อันนี้เท่าไหร่35
โอ้ใหญ่เกิน
ใหญ่
แต่ก่อนใส่ได้อยู่
เมื่อก่อนใส่ใหญ่พ่อบอก
ไม่ก่อนใส่ได้อยู่แล้วพ่อเราแต่ว่าตัวนี้
ลดแล้วเอว
ลดพุง 28
อืม
เอ๊ะคุณพ่อเนี่ยพูดมันคนที่ไหนเนาะ
ฮะ
คนที่ไหนพ่อ
คนสุรินทร์
โอ้
สุรินทร์ครับเขมร
แม่กรอม
เอ๊ะ
นั่นนั่นไง เจอคนบ้านเดียวกันอีก นี่อันนี้เอาสีแบบนี้
นี่
ไทยนะครับ
นี่
นี่
28เนาะพ่อเอ็มเนาะเมนเฮ้ยเอา
นี่เนาะนะ
มาพิมพ์ไว้
เนาะนะ
รุตลุง
ฮะ
รุตลุง
คนชัย
โอ้ยนี่บ้านกรวด
เจ๊ไปเริ่มหน้าอยู่กรวด
นี่ได้เมียอยู่บ้านกรวด
อ๋อ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่นี่นะผมไปโตที่บุคคลชัย
อ๋อ
29
แล้วก็บ้านกรวดอยู่โนนเจริญไงเมื่อก่อน
อยู่นนท์เจริญ
โอ้
ใช่แล้วโนนเจริญ
บ้านเดียวกันกับเสี่ยเบียร์ใช่ไหมบ้านเรานะ
ตรอย เดี๋ยวประมาณเอามุยปี
อยู่มุย
อ๋ออยู่มุยเนาะ
โอ้
อันนี้มารวยพี่
นายกเบอร์ไว้ไหม
มาพิมพ์ไป28
ได้ไหม
เต็มบ้าน
ใส่ได้ปะ
ทดลองก็ได้ทดลองดู
พ่อลองไหม
พ่ออยากได้ขายาวค่ะ
28เป็นบอกเอ็มเนาะ
อืม
28
ไม่พ่ออยากได้ขายาวไหม่ล่ะ
อันนี้จะได้ครับ
เดี๋ยวนะคะจะเอาให้ผ้าให้ดูนะคะ
อ๋อ อยู่นนท์เจริญ
ขายาว
บ่ต้องเอาบ่ต้องเอา
ไม่เอาใช่ไหม
บ้านเดียวกันกับปลาเรา
นนเจริญใช่ไหม
อืม
นี่เอาให้พ่อเบิ่งเนี่ยค่ะพ่ออยากเบิ่ง
ไม่บอกยังวะ
เดี๋ยวไม่รู้
เราฮ้อน
เออแล้วก็
พ่อได้ใส่นอนนะยังมื้อแรงใส่นอน
นั่นดีคนอันนู้น
โอ้ย อันนั้นวัยรุ่นโพด
ไม่อันนี้อยู่ลาวข้างนอก
โอ้นู่นนะ
นั่นแหละอันนั้นใส่นอนมันไม่เจ็บผิว อันนี้มันจะเจ็บผิว
บ่เนี่ยไว้ไอใส่ไป
ได้ไหม
เตรียมโกเตรียมเข้าไป
ใส่ไปสปป
อันนี้มวยแซ่ครับ
เออ
นั่นแหละไปนอน
อืม
อืม
สบายหน่อย
ครับ
ไปนอน เออโมไปนาน
โอ้มัน
โอกาสเซน
กาเซน
โอ้กระเซนอยู่คนซ้ายคน
นี่โอกาสเซนกี
โอกากี
มาเจอคนบ้านเดียวกันอีก
มางานแต่ง
บ้านเดียวกันแค่มองตากัน
โอ้พุทธริกบ้านอะไรพ่อ
นนคอ นนสว่างนนคอนู่น
อ๋อ ไปสอง 80 180ยาขายาขาสั้นอีกตัวหนึ่งเอานี่180
ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้180อันนี้120 180 300 400เลยบอก
พวกนี้เกงผู้หญิงบอก
ฮะ
เกงผู้หญิง
ไม่รู้ดิ เอาเกงผู้ชายบ่
180
เดี๋ยวยังเอาเกง
บวก
บ่
120เท่ากับ
แบบนี้บ่เสีย
ใบรวย
ลี่ นี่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 อยู่นี่
มีตัวเลขก็มี
ลิดลิด
นี่บอก
อืม
สีไม่ตกนะใส่สบายมันไม่หนัก
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์อยู่ด้านหลังค่ะลูกค้าลูกค้าใส่เบอร์อะไร
32
ใส่32ใช่ไหม
สีเนี้ยสวย สีเนี้ยสวย
นี่32
จะตกขึ้น
เอาตัวนี้มาเลย สีสดใส
โอ้มันใหญ่แม่อยู่เฮ้ยเอา
อ๋อพลิกมาเลย
โอ้เต็มคือพริกเนี่ยพอแต่ มันใหญ่อยู่เฮ้ยนะ
ไปจาง
ตัวนี้ใช่ไหมคะ จมูกพ่อแหลมแหลม
อ้าว
ฝรั่งเนาะ
ฝรั่งเนี่ย
ฝรั่งไทย
หน้าตาดีได้เขาเนี่ย
ยังบ่ทันเขา
อายุประมาณ
ผมหักผมขาวอยู่แต่ว่าหน้า
67
ปีวอก
จะ70แล้ว
พี่กาย
โอ้โอนโยมมาชนะ
ครับ
โยมปีวอก
อ๋อพี่ว่า
โยม99
อ๋อใช่
ผมมาตะพานครองเมืองนะเอา
โอ้ รุ่นเดียวกับพ่อผมเลยนั่นนะ
แฟนผมก็ โบเหมือนกัน
อ๋อว่า
พ่อผมก็2499
เจ๊บานะ
อันนี้มาด้วยครับ
เออ M แต่แขนยาวตัวหนึ่ง
รุ่นอันธพาลครองเมือง
แม่นรุ่นนี้จะ heavy นะจักหน่อย
แม่แต่ได้มาก
มึงแล้วส่งผมมาเบิ่งเด้อ
ก็มันรักอย่างนี้นะพ่อเนาะมันชอบนี่
ผมก็จะเอาแขนยาวกัน
เราเลยก็
XL เล็กไปไหมน่ะ
อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์ M อ่ะ
ใครใส่พ่อใส่เหรอ
พ่อไม่เอาเบอร์ L อ่ะ M มันจะเล็กไปไหม
เอาเบอร์ L ให้พ่อซะ
XL ไหม
เบอร์ L
มา L มา
เอา L M
เออ M มันเล็ก
M เล็กเกินไป ลองสวมก่อนได้ อันนี้เบอร์อะไร
XL
XL ใหญ่เกินไปถ้าให้พ่อใส่เลยนะ
เบอร์ L ไหม
L โอ้นี่เบอร์ L นี่
เออนั่น
เจอไหมคะ L
เบอร์ L
โอ้สีเข้ากันเลยกับเสื้อ
L รู้จักแก L ไม่ใช่จิงแกนนะ L
อันนี้ L ลายนี้มีพ่อเลือกลายไหม
ชอบลายแบบนี้
แบบไหน
ชอบลายไหนให้พ่อเลือก
ลาย
เออลายเนี้ยสวยพ่อนี่
โอ้
ไอตัวเนี้ยสวย ไอ้นี่ลายมันเล็กไว้นี่
มาโม
ก็ชอบแบบนี้
เบอร์ M เล็กไปต้องใส่เบอร์ L พอดี
M มันเล็ก
ไหนอันไหนของพ่อ
นี่ไง L ตัวเนี้ยนี่ L ตัวนี้
เบอร์ L อีกอันหนึ่ง
นี่ตัวนี้
อันนี้เหรอ
เออ
L
เบอร์ L
เออนั่นแหละ
เออเดี๋ยวผมเอาตัวนี้
อืม
ชอบแบบนี้นะตอนนู้นชอบแบบนี้
โอ้ดีเลย
พ่อฟันยังเต็มอยู่ไหม
เป็น
โอ้ย
หักสองสาม
พ่อฟันเต็มเลยผมฟันไม่เต็มแล้ว
ใช่ อันนี้ก็ไม่เต็มขนาดยังไม่ทัน60ออกครึ่งปากแล้ว
แยกให้เด้อตรงพ่อกับตรงผมอ่ะ
ได้
อันนี้เขาเอาไหมเนาะของพ่อไหมเนาะ
ของคุณมีอะไรบ้าง
เท่านี้
กับกางเกงใช่ไหม
กับกางเกงแล้วก็กางเกงขาสั้นในอันหนึ่งนะ
กางเกงขาสั้น
เกงบ็อกเซอร์อะ
บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์อยู่ข้างใน
ตรงนี้หรือเปล่า
ของพ่อของลูก
เออแบบ
พ่ออันนึงผมอันนึง
เวลาอาบน้ำไงมันจะได้
เห็นไหม
เดี๋ยว
อยู่ในนี่หรือเปล่า
อยู่ในนี้เลยนี่
แค่สองตัวนี่
ก็นั่นแหละ
คนละตัวนี่
ตัวไหนของลูกหยิบมาทางนี้ อันนี้ของลูก
เฮ้ยอันนี้ของพ่อไปอันนี้ของผม
ใช่ไหม เนี่ยถุงกันเอาก่อน
แยกถุงหน่อย หองใครหองมัน
อ่ะมีอะไรอยู่ไหม
อันนี้ของพ่อมา
ของพ่อ อันนี้ครบหรือยังคะ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครบแล้ว
ครบแล้ว สาม
ขามาอยู่นี่จากปีแล้วนี่
เสื้อผ้าเยอะแล้วอยู่บ้านอ่ะโอ้อยากซื้อเยอะหรอก
เลย
เต็มบ้านเลยเสื้อผ้า
นี่ไม่ใช่ว่ามาฉุกเฉินนี่ไม่ได้ซื้อนะเนี่ย
292 290 นะคะ
ครับนี่ครับล็อกเนี่ย
อันนี้ 150 อันนี้ 40 เป็น 190 นะคะ
ครับ
เรื่องอะไรก็ต้องสกรูป
เอาวางลงจะคิดขึ้น อันนี้ 150 ของตา บวก 150 บวก 40 นะคะ
เอาผ้าเช็ดตัวด้วย
บวก 100 อันนี้ 150
120 120
120บอก
มีผ้าเช็ดตัวมีบ่
ผ้าเช็ดตัวไม่มีค่ะ
ร้านได้ขายผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว
ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ เอา 850 ค่ะ
850
ค่ะ
แต่บ่ทุกตัวมันบอกถ้าคนละถุงเลยนี่ของพ่อเนี่ย เมื่อกี้นี่ของพ่อ
แย่งทุนกันแล้ววะ
โอนนี่ค่ะมาโอนเลย
สแกนวะ
สแกนสแกน
แก้วแก้ว